วันนี้ก็จะมาสอนไลน์เจอร์นะครับ ไลน์เจอร์มีแต่ด่านง่ายๆครับสบายไหล ไลน์เจอร์
ไปสู้ด่านร้อยเจ็ดสิบสี่ให้ดูครับว่า
อย่างง่ายดายครับ
จะสอนเล่นครับ
จะสอนเล่นการใช้ไลน์เจอร์นะครับ ตอนนี้ก็รอก่อนครับ
วิธีจะชนะได้ยังไงนะครับ ไปดูกันครับ
ง่ายๆนะครับไปดูกันครับ
ไปดู
ช่วงนี้วิทย์แกมเข้าได้ก่อนนะครับ
คนเก่งมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ โอ้โห มันก็ชนะทุกด่านแหละครับ
แฟรงกี้ฮะ ให้มันเข้าได้ก่อนนะครับ
ร้องเพลงดิ ไหน
เอ้ย วันนี้สบายนะครับ
เหมือนเธอพ่อด้วย
นับถึงเก้าอยู่ครับ เน็ตช้าครับ
ช้าพ่อเลย เมื่อเจ๊ไล่พ่อไหนจะรออยู่ตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกหกดาน
เหลืออีกหกด่านโอ้ย เน็ตกากครับ เน็ตกาก
เน็ตไม่รู้ของใครก็กากหมดเลย โอ้ เริ่มแรกนะโอ้ยจบ
รถถัง
กำลังได้นะครับช่วงนี้
รอไปก่อนครับ รอไปก่อน
รอสักสองสามนาทีนะครับ
เน็ต เน็ตคนเก่งมันก็อย่างนี้แหละครับ
ครับครับ ก็ไม่รู้นะครับ
ไนท์นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่น ชื่อไนท์ครับ เขาเก่งมากเลยครับ ไนท์กับแฟรงค์ครับ กับแฟรงค์
วันนี้ผมก็มาสอนนะครับเวลเจ็ดสิบสองนะครับ รับของก่อนครับรับของ
นายครับนายเยอะแล้วครับคุณจะชนะได้ยังไงครับ
รับของครับ
เอาระเบิดนะครับ
ไปเล่นนะครับไปเล่นนะครับ
มึงอย่าวอสิครับ วอทำไมครับ
แพ้วะ
บอกว่าเงียบครับ
เคสเอ็มตีแค่เจ็ดแสนนะครับ ใครอยากได้ก็ไม่ต้องเอาหรอกครับ กากครับ
น่าส่งตัวได้นะครับ ผมจะขโมยส่งตัว พูดเล่นนะ
ผม
คุณได้ตูสั่งขี้มูกครับ
ครับ อะไรคือสั่งครับ สั่งขี้โมกคืออะไร
คิดเอ็มป้องกันแค่สามล้านนะครับ ใครอยากได้เยลโล่เก่งๆมานะครับ
มาแล้วครับด่านร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ
อ้าว ไปดีครับ
เข้าไปแล้วนะครับ
ต้องใช้เพื่อนครับ ใช้เพื่อนด้วย
ต้องใช้เพื่อนอย่างนั้นไม่ผ่านนะครับ ไม่ใครไม่มีเพื่อนเก่งๆก็ไม่ผ่านนะครับ ดูนะครับ
คนนี้นี่เก่งมากเลยนะครับ
เก่งนะครับ อันดับชีพโลกเลยนะครับ
อันดับโลก
เริ่มแรกใช้เพื่อนก่อนครับโอ้ยใช้เพื่อนเพื่อนมีโอ้ยกาก
กากตรงไหนวะไอสัตว์
เริ่มแรกก็ใช้น้ำแข็งนะครับ
ตอนแรกต้องน้ำแข็งแล้วก็ต้องเอาตัวตีใกล้ก่อนนะครับ
เอาตัวป้องกันหน้าก่อนนะครับ
ป้องกันหน้า
ป้องกันหน้านะครับ ใช้ไฟครับสองครับใช้ไฟ
ใช้ไฟแล้วต้องนี่ครับพายุเอาไอสัตว์
พายุ สัตว์เอ้ยค้าง
โอ
ตอนนี้ผม้ไม่เล่นแล้วครับมันหมดแบตครับ
เฮ้ยเอาต่ออยู่ว่าหัน
แม่หมดแบตครับแต่มันค้างครับ
โอ้
อะไรกันครับ ผมเศร้าแล้วนะครับ